วันนี้ฝนจะตกไหมแม่ ตอนบ่าย
ไม่แน่นะเพราะตกมาหลายวันแล้ว
เอาลองทายเลยตกหรือไม่ตก ถ้าตกถ้าแม่ทายถูกพ่อจะล้างจานเลย เย็นนี้
<laughs> โอเค
ตกหรือไม่ตก
อ๋อ ตก <laughs>
ถ้าเกิดไม่ตกแม่ล้างจานนะโอเคตามนี้นะ สัญญาแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้แห่งคำถามที่คนมักจะถามพ่อตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปดูกัน แม่รู้ยังว่าน่าจะเป็นต้นอะไร
ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้ว
จะไปทางไหนดี
ไปทางนี้ดีกว่าไกลกว่า
ถ่ายยัง เอ้า ไม่บอก เอาละครับ มี คนที่เข้าไปดูในคลิปนะครับ บอกว่า น่าจะพูดถึงเรื่อง สมุนไพรบ้าง ในฐานะที่ มีคนบอกว่าพอรู้สมุนไพรบ้างนะครับ ก็คงจะสลับฉากกันไปเรื่อยๆนะครับโปรดติดตามเราต่อไปนะครับ นะครับ ต้นไม้ในสวนเราในทุกต้นจะมีเรื่องราว เพราะฉะนั้นเราจะพาท่าน เที่ยวเรื่องราวของต้นไม้ในสวนนี้ ไปสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะไปดูต้นไม้แห่งคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ต้นไม้คำถามในตัวผมคือต้นอะไรครับ ก็คือต้นนี้นะครับ ต้นมะเฟืองครับ จะมีคำถามตลอดเวลาว่าผมเป็นอะไรทำไมมาเป็นรูปร่างอย่างนี้ ก็คือต้นนี้ครับ ตอนเด็กๆนี่ผมอยากจะมีรถนะครับ ก็เลยสมมุติว่าต้นมะเฟืองนี่เป็นรถ ง่ามสูงขนาดนี้นะครับ ผมก็ขึ้นไปนั่งข้างบน หัดขับรถจับมือพวงมาลัย อุตริปล่อยมือจากพวงมาลัยก็หล่นตุ๊บลงพื้นครับ ก็กลายมาเป็นสาเหตุที่ทำให้รูปร่าง ของผมติดตัวแบบนี้มาตลอดครับ นี่เป็นคำถามที่คนจะถามบ่อยๆดูสิครับวันนี้เราจะเก็บ ผลมะเฟืองเนี้ย ไปทำอาหารมื้อเที่ยงกัน คอยดูกันนะครับว่าเราจะไปทำอะไรครับ เรียบร้อยแล้วครับ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ซึ่งเราไปเก็บมะเฟืองมานะฮะเป็นไม้ ที่เป็นคำถามสำหรับผมนะครับ เรามาทำเมนูอาหารวันนี้ก็คือข้าวคลุกกะปิมะเฟืองนั่นเองนะครับ ข้าวคลุกกะปิมะเฟืองนั้น ก็เน้นที่ข้าวคลุกกะปิเราเตรียมไว้แล้วมะเฟืองต้องมากหน่อยเพราะว่ารสเปรี้ยว ขับเสมหะนะครับ เหมาะกับอาหารหน้าฝนด้วยนะครับ ก็เครื่องเคียงอย่างอื่นก็จะเป็น อย่างกุนเชียงปลาหมึกพอดีมีญาติไปต่างจังหวัดจังหวัดตราดซื้อมาฝากก็เลยเตรียมเป็นเมนูนี้เลยครับ พริก นะครับ รสร้อน เจริญอาหารนะครับ การไหลเวียนเลือดดี นะครับ มะเฟืองเราต้องใส่เยอะหน่อย เพราะว่าขับเสมหะหน้าฝนนะครับ ส่วนหอม แก้หวัด ใส่เยอะได้นะครับ เครื่องเคียงอย่างอื่นไข่เจียวก็ว่ากันไปตามที่สะดวก ต้องการนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ก็ผักเคียงเนาะ เราเป็นถั่วพูนะครับ แคลเซียมสูง สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ก็เป็นผักเคียงไป เนี่ยครับเป็นเมนูอาหารที่ง่ายๆ ที่ทำจากต่างจังหวัด ดอกอัญชัน อันนี้ดอกสีม่วงสดได้ชุบแป้งทอดก็ได้ นะครับ แก้เส้นปลายประสาทนะครับ เกือบลืมนะครับ เตรียมซะอย่างดีฮะใส่พริกไทยด้วยนี่คือหมูหวานนะครับ หมูหวานเราก็เตรียมไว้แล้วครับ ใส่พริกไทยรสร้อนนะครับ รสร้อนนี่ก็การไหลเวียนเลือดลมดีอยู่แล้ว นี่ก็เป็นเมนูที่จัดขึ้นในวันนี้ครับ มารับประทานร่วมกันไหมครับ เชิญจ้า อร่อยแน่ๆเลย ชอบปลาหมึกแห้ง อาหารทะเล เรามารับประทานอาหารร่วมกัน นะครับ อาจจะ แบบบ้านๆแต่บ้านๆแบบมีความสุขนะจ๊ะ อ้าว แม่ชอบกุนเชียงไหม
ชอบปลาหมึก
ครับปลาหมึกโอ้
<laughs>
ยผิดคาดเอาปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกก็ต้องชิ้น เล็กๆเราจะแอบใส่พริกด้วย คือปลาหมึก <laughs> นี่สวีทหวานแหววไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
มีไหมแบบนี้โมเมนต์นี้มีไหมพี่น้องครับ มะเฟืองมะเฟืองนี้เขาเรียกว่า star fruit มันจะเป็นรูปร่างดาว
พอกินไหม เปลือง
ฮะ
พอกินไหม
<laughs> ให้ผมกินมะเฟืองครับพี่น้อง ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับอร่อยมากครับ
อ้าวพ่อสัญญาว่าไงอ่ะ
ก็สัญญาว่าเย็นนี้ถ้าฝนตกจะล้างจานไงไม่ลืมหรอกจ้า
อ่า มันตกมาแล้วเล็กๆน้อยๆนะ
เฮ้ยเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้น้ำได้เนื้อจะยังไง
<laughs> มันตกมาแล้วเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆใกล้จะหมดเวลาแล้วจะ6 โมงแล้วนะเนี่ย
<laughs> อย่าลืมอย่าลืม
เย้อย่าเพิ่งตกนะ
<laughs>
ถอนสัญญา
อย่าลืม
เย้จ้าไม่ลืมจ้าเดี๋ยวกวาดบ้านกันนะ สงสัยจะแย่แล้วพี่น้อง ฝนตั้งเขาไปแล้วล้างจาน ตัว